รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายที่อยากไปให้ถึงกันทั้งนั้นค่ะ แต่หลายครั้งนะคะที่เราเจออุปสรรคต่างๆ แล้วเราก็เอาแต่โทษสิ่งแวดล้อมโทษโชคชะตา โทษปีชงค่ะ โดยที่เรานะคะลืมโทษตัวเองไปว่าเราไปให้ค่ากับอุปสรรคมากกว่าเป้าหมายของเราหรือเปล่า แขกรับเชิญของจ๋าวันนี้ค่ะ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน และไม่เคยหลงทางเลยแม้แต่นิดเดียว จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับเขาได้ในช่วงหน้ากับ Hashtag Switch ค่ะ Hashtag switch. Hashtag switch. แขกรับเชิญของจ๋าวันนี้ค่ะ ปอย-ตรีชฎา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ต้องบอกก่อนเลยพูดกันก่อนว่าพี่ชื่นชมการเดินทางของปอย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการเดินทางในชีวิตของปอย
ได้ค่ะ
ปอยตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างชีวิต
ปอยเป็นเด็กที่แบบทะโมนเป็นคนที่ชอบลุยมากค่ะ
จริงเหรอ
ตอนเด็กอ่ะปอยเติบโตอยู่ที่จังหวัดพังงาใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนที่จังหวัดภูเก็ต
น้องขาวขนาดนี้เหรอลูก น้องเป็นคนใต้ที่ขาวขนาดนี้
ทะโมนเป็นคนใต้ที่ขาวเพราะว่าเป็นคนจีนด้วยค่ะ
อ่าโอเค
ปอยจำได้แล้วว่าตอนเด็กๆนะปอยนี่แบบลุยนาลุยปีนต้นไม้อะไรที่แบบที่มีแบบโพรงไม้อย่างเงี้ยค่ะปอยจะชอบเข้าไปเหมือนสร้างเป็น
อ่า
village ซึ่งมันแตกต่างกับปัจจุบันมากซึ่งปัจจุบันปอยกลัวงูมาก
แต่ตอนเด็กๆได้ค่ะว่าต้นไหนงูชุกหนูปีนหมด
คือใช่หนูงงมากว่าหนูทำไปได้ยังไงอะค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบทุกวันนี้ก็เป็นคนที่ยังชอบ adventure อยู่โดยตอนวัยเด็กเนี่ยค่ะปอยชอบอะไรที่แบบเหมือนปีนต้นไม้แบบลุยอะไรที่เป็นผจญภัยอะค่ะมันเลยทำให้เหมือนตอนโตอะเราชอบผจญภัยเหมือนกันในชีวิตจริง
อืม อืมอืมอืม อืมคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
พ่อเป็นคนติดดินมาก เป็นคนที่แบบถ่อมตนมาก
อืม
คุณแม่เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมาก ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิง
เออต่างกันเนาะ
คุณพ่อจะชอบให้ปอยมีความรู้สึกที่รักครอบครัวรักตระกูล
อ่าอ่า
แล้วก็มีความแบบรักสวนรักต้นยางร
รักทุกอย่างที่เป็นของครอบครัว
ักต้นลองกองรักต้นสตออะไรอย่างเงี้ยพ่อเนี่ยจะชอบลากปอยแบกปอยไปสวนด้วยจะให้ปอยเหมือนไปช่วยใช่ไหมคะ
รัก อ่า
แต่ด้วยสรีระของปอยเนี่ยทำไม่ได้ปอยเลยไปไกวน้ำ
ไกว
ลำธาร
นั่งไกวนาแล้วคุณแม่ที่บอกว่าเป็นคนทะเยอทะยานเนี่ย
คุณแม่จะทะเยอทะยานกว่าคุณพ่อเพราะคุณพ่อเนี่ยถ้าพื้นฐานครอบครัวคุณพ่อถือว่ามีเงินทำให้แม่ปอยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีที่จะได้แบบมาเป็นที่ยอมรับของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่แบบมีความขยันกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่า แต่คุณแม่ดุมากเลยค่ะว่าเนียบ
คุณแม่ดุค่ะจริงๆแล้วคือท่านเนี่ยไม่ได้ดุท่านแค่อยากจะให้รู้สึกว่าฉันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผบ.
อืม พี่มีความรู้สึกว่าปอยเป็นคนที่ถ้ามีความฝันอะไรเหมือนเป็นคนมีความสามารถที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นความจริงอะรู้สึกอย่างนั้นมะ
รู้สึกอย่างนั้นนะคะ
เหมือนกับว่าตอนเด็กๆอยากเป็นดรัมเมเยอร์
ค่ะ
ได้เป็นมะ
ได้เป็น
ไปทำยังไง
จำได้เลยค่ะตอนป.1 อะค่ะป.1 นี่คือเด็ก6 ขวบตัวเล็กมากแล้วก็ตอนนั้นอยู่โรงเรียนกาญจนวัฒน์นะคะที่จังหวัดภูเก็ตอยากควงกระทามากอยากแบบที่สุดเท่าที่อยากจะเป็นได้แล้วก็ตอนนั้นนะคะเด็กที่เป็นขบวนดุริยางค์เนี่ยจะเป็นเด็กป.6
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
ป .6 นะคะแล้วพี่รู้ไหมคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นตัว
อืมอืม
pattern ตัวอย่างให้กับปอยในชีวิตในทุกๆเรื่องเลยนะทุกครั้งที่ปอยรู้สึกว่าจะไม่กล้าในการทำอะไรอ่ะปอยจะนึกถึงเหตุการณ์นี้
อ่า พอปอย
รู้ไหมว่าทำยังไง
ทำยังไง
ปอยเดินไปหาครูใหญ่เลยค่ะจำได้ว่าเป็นภาพหน้าห้องครูเป็นโต๊ะม้าหินนะคะ
ค่ะ
บอกครูหนูอยากควงกระทาและหนูก็ถือไม้ทีไปแล้วก็โยนให้ครูดู
เอ็นางมีอุปกรณ์นางมีการ present
แล้วพี่ นางมีอุปกรณ์ พี่เชื่อปะคะว่าครูอ่ะก็ให้ปอยควงกระทานำขบวนเด็กป.6 ตอนเย็นวันนั้นเลย
หนูที่เป็นเด็กป.1 ตัวน้อยอะนะพอโตมาหน่อยพอถึงตอนม.ต้นเกิดเหตุการณ์ว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แยกทาง
ใช่ค่ะ คุณพ่อแม่แยกทางกันจำได้เลยค่ะว่าตอนนั้นก็พยายามเรียกร้องความสนใจตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกโกรธคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมเขาถึงต้องเลิกกัน
อืม เออ
ทำไมเขาถึงเห็นแก่ตัวที่ไม่รักเราคือเราอะค่ะไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าพ่อแม่เราจะเลิกกันในวันนั้นนะก็รู้สึกโกรธพ่อแม่มากแล้วก็เราทำตัวเหมือนเรียกร้องความสนใจถึงขนาดที่คุณแม่นอนอยู่ข้างบนชั้น2อะค่ะคือเพิ่งทะเลาะกับแม่แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องไม่จบปอยเอาไม้กวาดอะค่ะยืนบนเก้าอี้แล้วก็
เออ เออเออเออ กระทุ้ง
กระทุ้งตรงพื้น
นางเรียกเราความสนใจจริงๆนะวันนั้นคือเรารู้สึกว่าโลกมันแตกสลายสำหรับเราไหม
ในวันนั้นแค่วันเดียวค่ะรู้สึกโลกแตกสลายปอยอยู่โรงเรียนประจำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงที่ปอยได้อยู่กับเพื่อนที่เรียนเก่งมากคนหนึ่งซึ่งอยู่เป็นรุ่นน้อง1
อ่า
ปีปัจจุบันนี้เขาเป็นอาจารย์หมอที่จุฬาแล้วนะคะเขาจะชวนปอยอ่านหนังสือแล้วชวนเรียนทุกครั้งชวนอ่านหนังสือเราจะตื่นมาตีห้า
ก็เหมือนว่าดึงความสนใจอ่า
ตื่นมาตีห้ามาอ่านหนังสือที่จะพร้อมก่อนอาจารย์หิ้วหนังสืออะไรมาสอนเราที่ไม่เกี่ยวกับที่เราซื้อมาในโรงเรียนนะคะเราจำได้แล้วว่าก็สอบได้ที่1ของห้องแล้วก็ทุกๆครั้งที่เวลาเขาประกาศคะแนนว่าแบบบอยได้คะแนนนำอย่างเงี้ยปอยก็จะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำอะไรมากจริงๆมันแทนกันได้ไหมปอยในความรู้สึก
ทั้งจำได้ มันแทนกันได้เลยค่ะถ้าทางพระพุทธศาสนาคือมันทำให้เราโฟกัสกับปัจจุบันแล้วมันทำให้เราเลือกโฟกัสอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะบวกหรือลบ
อ่า
ในวันนั้นนะคะถ้าลึกในพุทธศาสนาคือทุกขเวทนาเรื่องคุณพ่อคุณแม่แต่สิ่งที่ปอยเลือกในวันนี้มันคือเป็นสุขเวทนา
อ่า มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองอะไร
อยู่ที่เลือกจะวางจะมองอะไรไม่นานนี้เองนะคะปอยได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็ถามปอยคำถามนี้ว่าเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้คุณจะย้อนเวลา ไปที่ไหนแล้วจะทำอะไรปอยจำได้เลยค่ะปอยก็ตอบว่านี่ถ้าฉันอยู่บนเวที Miss Universe ฉันจะตอบว่าไม่
อ่ะ เออเออเออ
ฉันจะไม่ย้อนเพราะ perfect life แล้วแต่เนี่ยคือชีวิตจริงของฉัน
ดีที่สุด เออ
ดังนั้นถ้าฉันกลับได้ฉันจะกลับไปตอนม.ต้นเลยฉันจะกลับไปตอนที่ฉันเนี่ยพ่อแม่เลิกกันในวันนั้นถ้าฉันย้อนกลับไปได้เนี่ยฉันจะไม่เห็นแก่ตัวและฉันอะจะไปกอดคุณพ่อและกอดคุณแม่แล้วก็จะบอกทุกคนเลยว่าลูกอะเคารพการตัดสินใจของพ่อแม่นะและจะอยู่เคียงข้างพ่อกับแม่เสมอและลูกเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่พ่อแม่เป็นอยู่ตอนนี้พ่อแม่บอบช้ำมาก
แล้วจะทำ อ่า มีอะไรอยากจะบอกเด็กๆในวันนี้ที่เขาอาจจะเจอปัญหานี้แล้วเขารู้สึกว่าโลกเขากำลังพังทลายบ้าง
พี่อยากให้น้องทุกคนจินตนาการว่าน้องอยู่บนเวทีอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องโดนคำถามว่าถ้าคุณย้อนกลับเวลาได้เนี่ยคุณจะทำอะไรแต่ในวันนี้คุณอยู่ในเวลานั้นพอดีอย่ารอให้เกิดคำถามนั้นนะคะในวันนี้น้องอยู่ในจุดที่น้องไม่จำเป็นต้องย้อนเวลาแต่น้องทำมันได้ในวันนี้แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในอนาคตเมื่อถึงวันหนึ่งที่น้องจะได้ต้องมาเจอคำถามว่าหากย้อนเวลาได้น้องจะกลับไปแก้อะไรพี่อยากให้น้องตอบว่าไม่มี
อืม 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 แล้วหลังจากมต้นพอหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันปอยชีวิตมันแย่อย่างที่เราคิดมะ
ชีวิตไม่แย่อย่างที่ปอยคิดเลยค่ะคิดไปเองหมดเลยว่ามันจะแย่แล้วเรื่องของคุณพ่อปอยค่ะปอยไม่เคยเล่าที่ไหนนะคะ
อืม
แต่ปอยเพิ่งตกตะกอนกับคุณพ่อเนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมาเองแต่ก่อนหน้านี้ค่ะปอยเองก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีมากชมตัวเองแล้วมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะปอยแวะเข้าไปที่ภูเก็ตไปหาคุณพ่อหาคุณย่าปรากฏว่าคุณย่าไม่อยู่แต่คุณพ่ออยู่บ้านปอยก็เปิดฝาชีดูอุ้ยมีแกงไตปลามีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงปอยกินข้าวมาอิ่มมากด้วยความที่พ่อค่ะไม่เคยคุยกับปอยแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีย่าอยู่ทันทีที่คุณพ่อเห็นลูกพูดถึงว่ามีแกงไตปลาค่ะคุณพ่อใส่ชุดทำงานแบงก์อะค่ะเดินไปที่ห้องครัวแล้วก็ไปตักข้าวแล้วทันทีที่เขาตักข้าวเขาก็พูดไปด้วยว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเขาว่าไม่เคยตักข้าวให้ลูกกินเลยปอยจำได้แล้ววันนั้นน้ำตาปอยตกออกมาเลย
เออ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  เออ
แต่ไม่ให้เขาเห็น
เออ
น้ำตาตกออกมาแล้วทันทีทันใดนั้นนะคะสัมผัสได้ถึงใจส่งสึงใจ
ส่งกันมันสื่อกัน
มันสื่อกันเลยมันไม่ใช่เรื่องที่เรากราบเขาอะไรมากแล้ว
เออ
แต่มันเป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วว่าเขารักเราจริงๆมันรู้เลยว่าที่เราเคยหลอกตัวเองว่าเราไม่ต้องการความรักจากพ่อมากก็ได้
เออเราอยู่ได้
แต่จริงๆแล้วเราต้องการตลอดเวลาแต่เราหลอกตัวเอง
เรารู้สึกแล้วว่าเรามีคนที่รักเราจริงๆ
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่รักเราจริงๆ
อ่ะหลังจากที่เรียนมต้นเรียนอะไรปอยเข้าวงการได้ยังไง
ปอยเข้าวงการได้เพราะว่าปอยประกวด Miss Tiffany Universe ตอนปี
อ่า
2004 ทำให้คนรู้จักปอยมากขึ้น
อืม
แล้วก็ มันก็ fulfill ในเรื่องของความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยานตอนเด็กๆที่ว่า
อืม
วันหนึ่งฉันอยากที่จะเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิง
พี่ชอบคำสอนของคุณแม่น้องปอยนะที่บอกว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องทำตัวให้เป็นผู้หญิงคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็วันที่เราอะค่ะไปสารภาพกับคุณแม่ตอน ประมาณม.3 อะค่ะว่าแม่ลูกก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะลูกเคยลองแล้ว
อืมอืม
ทุกอย่างแล้วปอยถือในเรื่องของเกรดไปแม่ก็เลยพูดกับปอยบอกว่าโอเคถ้าลูกจะเป็นผู้หญิงนะลูกจะต้องเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ลูกจะเป็นอย่างอื่นถ้าเป็นอย่างอื่นนะแม่ไม่โอเคแล้วสิ่งที่แม่พูดอะค่ะมันก็ตรงกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นอย่างนั้นพอดีปอยจำได้เลยค่ะว่าแม่ให้ใช้แป้งพับเลย
เป็นผู้หญิง ไม่โอเค อืม หลายๆครั้งเลยเวลาพี่ดูปอยออกรายการบางทีมันก็จะมีคำพูดที่แบบพี่ชื่นชมปอยนะที่ปอยก็จะยังยิ้มแล้วก็จะมีวิธีการตอบกลับอย่างสุภาพนุ่มนวลพี่อยากถามปอยว่าปอยไปเอามาจากไหนนักหนา
มันต้องมีช่วงที่เราอะอ่อนแอบ้างแหละแต่ปอยรู้สึกว่าอ่อนแอทุกครั้งอะค่ะคือต่อให้เราดาวไปสุดจะถึงพื้นแล้วอะค่ะแต่มันเหมือนมีใจเรานี่แหละที่มาอุ้มเรากลับขึ้นมาคือเราอะจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเส้นทางเหมือนปอยกำหนดแล้วว่าวันนี้ปอยจะไปพัทยาถึงแม้ปอยขับทางมอเตอร์เวย์จะเจอหลุมเจอรถติดเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะปอยไม่ยูเทิร์นกลับ
อ่าอ่า ปอยจะสู้
ปอยจอดรถรอก็ได้แต่ปอยไม่ยูเทิร์นกลับปอยไม่เปลี่ยนไปกาญจนบุรีปอยจะไปพัทยา
นี่ไงเป็นคนที่มีสายตาและจิตใจที่มุ่งมั่นมากและพี่พูดจริงๆถ้าไม่มุ่งมั่นขนาดนี้นะไม่สามารถมาอยู่ในจุดที่ปอยอยู่ได้ในตอนนี้เพราะวันนี้เขาไม่ได้จบอยู่แค่งานในประเทศไทยแต่ปอยไปไกลกว่านั้นมากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับปอยกันต่อว่าเส้นทางจากตรงนี้ปอยไปถึงตรงนั้นได้ยังไงค่ะ Hashtag switch Hashtag switch กลับมาคุยกับปอยกันต่อว่าจากวันนั้นที่ได้ตำแหน่งแล้วก็เราก็มีวันที่เรายังเด็กๆเนอะเราก็ยังล้มลุกคลุกคลานสู้กันมาจนวันนี้ปอยอยู่ในจุดที่พี่ต้องบอกว่าสง่างามสง่างามจริงๆสง่ามากลูกเอ้ยสง่ามากพูดจริงๆเพราะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทำงานในเมืองไทยเราได้รับการยอมรับจากอินเตอร์ด้วยอะตอนนี้ที่เราไปทำงานถึงเมืองนอกเมืองนาเนี่ยปอยตั้งใจไว้เลยหรือเปล่าเป็นความตั้งใจเลยปะ
ดูไหว้สง่างามไหมคะ ดูท่าไหว้ ตั้งใจไว้ ใช่แน่นอนค่ะตั้งใจไว้เลยทุกๆครั้งที่ปอยอยู่ในห้องนอนส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ปอยก็จะเอาผ้าขนหนูอะค่ะมาทำเป็นผมหมอนข้างเป็นเจ้าชาย
ค่ะ มีเจ้าชาย
มีเจ้าชาย แล้วสมัยนั้นนะคะทุกคนคงจำได้ว่าหนังจีนเนี่ย
อืม
หลังช่องสามหลังก่อนข่าวเนี่ยดังมากทุกๆเรื่องมังกรหยกบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยเป่าปุ้นจินเรารู้สึกแบบนั้นว่าเราอ่ะเป็นเหมือนนางเอกหนังจีน
อืม อืม อ่าอ่าอ่า อ่า
ดาราหนังจีน
อ่า
แล้วก็รู้สึกแบบโหแบบใช่เลย
คือเห็นภาพตัวเองเป็น
เห็นภาพเลย
นางเอกหนังจีนมาตั้งแต่ตอนนั้น
คือคำว่าจินตนาการนะสำหรับบอยเนี่ยมันลึกมากเลยนะคะมันไม่ใช่แค่แบบใส่ผมแล้วแบบคิดว่าตัวเองสวยไม่ใช่มันเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
นู่นนี่นั่นเหาะผม ชุดปิวบ้างอะไรบ้างไอ้พัดลมอะค่ะเวลาเราเอาผ้าไปคลุมอย่างนี้ปุ๊บมันลมมันออกแล้วมันสวยมากมันพอง
อ่าอ่า พองเนอะมันฟูเนอะพี่เชื่อว่าเด็กผู้หญิงแถวเนี้ยทุกคนน่ะฝันจะเป็นนางเอกหนังจีนกันทั้งนั้นรวมถึงพี่ด้วยแต่ทั้งหมดไม่ใช่แค่ทั้งห้องเนี้ยทั้งประเทศเนี้ยมีปอยไปได้อยู่คนเดียวอะ
มันไม่จบค่ะหลังจากที่ปอยเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยแบบเหมือนเป็นดาราหนังจีนใช่ไหมคะแล้วก็ ชมว่าตัวเองสวยชมตัวเองเห็นตัวเองทุกวันแต่ปอยอยากรู้ว่ามีใครทำในระดับเข้มข้นเท่าปอยหรือเปล่าพี่รู้ไหมคะว่าหลังจากวันนั้นจนถึงวันที่ปอยได้เซ็นสัญญาจริงๆอ่ะเป็นเวลา7ปีแต่7ปีนั้นนะคะปอยไม่เคยที่จะหลงทางเลยมีคนมาติดต่อให้ไปถ่ายโป๊เซ็กซี่เรามองแล้วเฮ้ยมันสวนทางกับโกอินเตอร์งานน้อยตอนนั้น
อืม อ่า
แต่ไม่หลงทางให้มีบทละครให้เล่นเป็นแบบว่าเบ่งกล้ามทำเสียงผู้ชายไม่ตอนนั้นมีงานน้อยนะ
ไม่ ฉัน ไม่ อ่า
แต่เป้าหมายเรามันคือพัทยาถ้าเราจะเลี้ยวกลับไปสิงห์บุรีไม่ทันหลายคนนะคะไม่ค่อยเซตเป้าหมายตัวเองว่าจะไปที่ไหนแต่เลือกอุปกรณ์ก่อนแต่ไม่เคยเซตเป้าหมายของตัวเองแต่รู้ไหมคะว่าถ้าเราอะรู้เป้าหมายของตัวเองเราจะเลือกรถถูกคัน
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า เรียกว่าไม่ได้ไปทำงานแบบกรุบกริบไปจริงจังเพราะล่าสุดต่อสัญญากับทาง
ฮ่องกงค่ะ
ไปอีก
10ปี
ฟังดูมีแต่เรื่องสวยงามมันมีจุดอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยทำให้เราท้อ
มีค่ะเวลาที่เราจะไปถึงฝันหรือเป้าหมายอะค่ะเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะต้องเจออุปสรรคหรือว่าเจอ เหตุการณ์บางอย่างที่มากระทบ ให้เราเนี่ยค่ะเก็บมาคิดว่าเฮ้ยจะไปต่อหรือจะหยุดแล้วปอยอะสมัยก่อนนะคะเล่าเลยว่าเป็นคนที่ไม่ยอมคนเลยสมมติว่ารู้ว่าเขาพูดถึงเราทางที่ไม่ดีเมื่อก่อนบุกเลยนะคะฉลามบุกเท่านั้นบางครั้งอะค่ะเราพูดบอกว่าเราปล่อยวางแต่ถ้าสมมติเราปล่อยวางยังไม่จริงอะแล้วสุดท้ายเรามาทุกข์อยู่เกือบตายอะ
อืม อืม
อย่าทำแต่เราต้องใช้ปัญญาสติอย่างเข้มข้นมากๆในการไปคุยกับคนคนหนึ่ง
อืม
ที่รู้สึกว่าเขาทำไม่ดีกับเราแล้วสุดท้ายหนูรู้สึกว่าความจริงใจมันจะตอบโจทย์ในทุกๆอย่าง
เหมือนที่หนูไปคุยกับคุณครูใหญ่วันนั้น
ไปคุยกับผู้ใหญ่ในวันนั้น
พี่นับถือเด็กคนนั้นมากจริงๆปอยมีเป้าหมายตั้งหลายอย่างทุกวันนี้เราบอกตัวเองว่าเราสวย
ทุกวันนี้หนูบอกตัวเองไหมก็ไม่ดูถูกตัวเองก็เลยทำให้มัน raise up มันยกขึ้นจากใจเราที่มาจากข้างในว่าเราอะเห็นตัวเองมีคุณค่าทันทีที่เราเห็นว่าตัวเรามีคุณค่าค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าเราคู่ควรกับทุกๆอย่างในโลกนี้โดยเฉพาะคำขอบคุณจากคนอื่น
อืมซึ่งเมื่อกี้เป็นคำที่พี่ชอบมากนะเราคู่ควรกับคำขอบคุณ
เราคู่ควรกับคำขอบคุณแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจากทำให้เรารู้สึกว่าเราอะมีคุณค่าก่อน
อืม
ปอยเคยเรียนกับคุณครูอ้อยนะคะที่ดีน่าพัทลุงครูอ้อยสอนเรื่องนึงว่าคือถ้าเมื่อไหร่เรากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะเราให้เงินท่านแต่ขณะที่เราให้เงินท่านปุ๊บเนี่ยใจเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าท่านแล้วเราบอกระบุเลยว่าเงินต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นคือหมายความว่าท่านอาจจะไม่ได้ขอบคุณเราอะจากใจที่รู้สึกว่าเราให้จริงๆแต่จริงๆเราให้ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากรู้สึกเหนือกว่าแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม รู้สึกว่าปอยเป็นหนึ่งคนที่ไม่ยอมแพ้มันมาจากไหนพลังงานของเราอะปอยเพิ่งไปปฏิบัติธรรมตอนนี้เหมือนว่ามาทางสายนี้ด้วยมีครูมีคุณครูมีอะไรยังไง
มีคุณครูปอยก็ ดำเนินชีวิตด้วยความฝันด้วยเป้าหมายมาตลอด
อืม
แล้วพอไปได้มาเจอคุณครูอะค่ะคุณครูอ้อยที่ที่นั่นพัทลุงแล้วก็ได้เจอกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยเราเข้าใจถึงเหตุและผล
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจถึงทำไมและเพราะเหตุใดอะไรยังไง
อืม
พอเรารู้อย่างนี้ง่ายๆอะค่ะ มันทำให้การดำเนินชีวิตของเราในวันนี้มันจะเปลี่ยนโครงสร้างใหม่หมดเลย มันเหมือนบูรณาการใหม่ ในเมื่อก่อนปาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการได้เป็นดาราดัง ในวันนี้เป็นอันดับสุดท้ายเลยซะด้วยซ้ำในโครงสร้างชีวิตที่ปาเขียนไว้เลยนะคะ อันดับแรกคือเรื่องของ spiritual คือเรื่องของจิตใจ
อืม
อันที่สองคือเรื่อง business คือเรื่องธุรกิจ
อืม
อันสุดท้ายก็คือเรื่องของอาชีพดารา
กลายเป็นจากที่มันเคยเป็นความฝันของเรา
ใช
มันก่ลายเป็นสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดในตอนนี้
ค่ะ ที่
เพราะฉะนั้นเมื่อมีจุดมุ่งหมายที่เราชัดเจนขนาดนี้ อุปสรรคเรามองแทบไม่เห็นเราไม่ไปให้คุณค่ากับมัน
เราไม่ให้คุณค่ากับมันเลย สมมุติทุกคนมีเป้าหมายของตัวเอง แล้วระหว่างทางอะค่ะเจออุปสรรคมากระทบ แล้วระหว่างนั้นอะเราไปให้ความสำคัญกับอุปสรรค ไปต่อลอกต่อเถียง ไปวีน ไปโวยวาย ไปโทรเล่าเพื่อนว่าคนนี้มาทำกับฉันอย่างนี้ คนนั้นอย่างเงี้ย ขณะที่เรากำลังโฟกัสอยู่กับอุปสรรคนั้นนะคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณ unfocus เป้าหมายของคุณ
ที่เป้าหมายนี่ไง
แล้วเวลาที่คุณสูญเสียไประหว่างทางเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้ว ดังนั้นน่ะถ้าเมื่อไหร่คุณยังให้ความสำคัญกับอุปสรรคอยู่ตลอดทุกๆช่วงขณะที่คุณไปอ่ะคุณก็ไม่ต้องโทษดวงชะตาหรือโชคชะตาอะไรเลย
ไม่ต้องโทษปีชง
คุณโทษตัวเองว่าตัวเองอ่ะ unfocus เป้าหมายของตัวเอง แต่ตัวเองไปโฟกัสเรื่องอุปสรรค
อ่ะพี่ถามนิดนึงสวยขนาดนี้หนูขาหนึ่งสองสามเป้าหมายในชีวิตไม่มีเรื่องความรักเลยนะคะ
จ้ะ ความรักก็อยู่ในส่วนของ spiritual ก็อยู่ในเรื่องของจิตใจเหมือนกัน แต่ว่าในวันนี้ยิ่งถ้าคนปฏิบัติธรรมนะคะ
อือหือ
ถ้าเมื่อไหร่เราเจอความรักที่มันยังไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันจะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ทำให้เราทุกข์มากนะคะ ในการปฏิบัติหรือในการใช้ชีวิต
ใช่
การที่เราอ่ะอยากที่จะให้ตัวเองมีคุณค่าในสายตาของคนที่เรารักเนี่ย มันต้องเริ่มต้นกับเราสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราอ่ะไม่ต้องมีค่าก็ได้เราไปพึ่งให้เขาอ่ะรักเรา
อืม
เชื่อไหมคะว่า in the end น่ะเขาก็จะปฏิบัติเหมือนที่เรารู้สึกจากในใจของเรา ทันทีที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าเขาจะปฏิบัติกับเราเหมือนเราไม่มีค่า
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสร้างตัวเองมาเหมือนคนที่มีค่าที่สุดรักตัวเองรักครอบครัว รักในอาชีพ รักในการดำเนินชีวิต คุณเชื่อไหมคะว่าคุณจะดึงดูดคนที่เห็นคุณมีค่าในเยอะมากเลย แล้ววันนั้นคุณจะมีสิทธิ์เลือกมากเลย
อืมอืม จุดเปลี่ยนในชีวิตของปอยคืออะไรที่มันเปลี่ยนปอยให้มาเป็นขนาดนี้ได้
จุดเปลี่ยนในชีวิต อันล่าสุดที่เปลี่ยนเลยค่ะคือตอนที่ปอยได้เจอคุณครูแล้วก็ได้เข้าใจถึงหลักธรรมของพุทธเจ้าจริงๆพระพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ใช่เกี่ยวกับการสวดมนต์อะไรมากเลยถ้าเราไม่เข้าใจความหมายของธรรมนั้นๆพอเราได้เรียนรู้จากคำธรรมของพระพุทธเจ้าอะค่ะมันทำให้เราอะเหมือนได้รับคำตอบจากทุกคำถามที่มีอยู่ในใจแล้วพอทันทีที่เรารู้ตรงนี้ค่ะมันทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันมีความหมาย
อืม
และมีเป้าหมาย
ปอยงั้นพี่ถึงคำถามสุดท้ายเลยจริงๆวันนี้ ความสุขของปอย-ตรีชฎาในวันนี้คือ
ความสุขเนี่ยมันอาจจะแบ่งมาหลายๆรูปแบบนะคะความสุขที่ปอยเคยคิดเมื่อ5ปีที่แล้วคือการมีเงินในบัญชี 35,000 ล้านแต่วันนี้ปอยรู้สึกว่าถ้าปอยมีเงิน 35,000 ล้านในวันนี้แล้วปอยยังเป็นเหมือนหนูถีบจักรที่ต้องหาเงินทุกวันในแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่คำตอบของชีวิตของปอยบางคนมีเงินอยู่ในตัวค่ะ1ล้านบาท แต่ไม่เคยให้กับใครเชื่อไหมคะว่าคนเหล่านั้นจะไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองรวยเลยแต่เมื่อไหร่คุณแค่มีเงิน1,000แต่คุณแบ่งให้คน20บาทอ่ะคุณก็รู้สึกว่าคุณเหลือเฟือรู้สึกว่าคุณอ่ะมีความสุขแล้วเราต้องคิดแล้ววันนี้เราอยากรู้สึกเหลือเฟือเราอยากรู้สึก
ขาดแคลนเพราะฉะนั้นความสุขในวันนี้ก็คือความรู้สึกที่เราเหลือเฟือมันเหลือเฟือมันเป็น keyword ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเรียกว่าเป็นความสุขที่สวยจริงๆวันนี้แขกรับเชิญของจ๋าค่ะเขาเริ่มต้นอาชีพมาด้วยการได้มงกุฎแต่พี่พูดจริงๆว่าวันนี้ปอยมีมงกุฎให้ตัวเองทุกวันจริงๆสุดยอดปอย-ตรีชฎาค่ะวันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปขอมอบผลิตภัณฑ์นะคะนมข้นตราพาเลสค่ะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณให้ชีวิตหวานมันไปอย่างนี้ตลอดไปปอยขอบคุณมากพี่ดีใจมากที่วันนี้ได้นั่งคุยกันนะคะขอบคุณมาก
ขาดแคลน เหลือเฟือ เหลือเฟือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จ๋ามากเลยนะคะได้มาที่โซฟาอันนี้
ดีใจมากจริงๆค่ะ
ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง #Cooking Class วันนี้ค่ะเรามีเมนูที่ใครๆก็ชอบเรียกว่า pull apart bread ก็คือมันก็คือขนมปังที่เวลาจะทานเราก็ดึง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 อย่างเงี้ยแต่ว่าจะให้มันนวดแป้งขนมปังเองมันก็เรื่องใหญ่เนาะเราก็ลัดขั้นตอนเราก็ใช้ขนมปังที่เขาอบเสร็จแล้วก็ซื้อมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ทีนี้เราก็จะเอาไส้ยัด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 เข้าไป ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะอบเตาอบตอนนี้ตั้งได้เลยนะคะจะตั้งทุกอย่างไว้ที่180ไม่ว่าจะอบเค้กคุกกี้ขนมปังหรืออะไรแต่ก็ตั้งไว้อันเดียวนี่แหละ ในช่วงของการทอดเบคอนนั้นเราก็จะเอาน้ำมันออก เห็นไหมถ้าสมมติเราไม่เอาน้ำมันออกอะมันก็จะเริ่มแบบ เกรียม แวะเอาน้ำมันออกเรื่อยๆนะคะ ครีมชีสนะคะสักนิดหนึ่ง เบคอนก็จะไม่ได้ให้มันสุกแบบว่าเต็มที่นะเพราะเดี๋ยวมันจะต้องเข้าไปในเตาอบด้วยถ้าสุกเต็มที่แล้วเดี๋ยวเข้าเตาอบเกรงว่ามันจะไหม้ จริงๆคุณก็ทำอันเนี้ยแล้วคุณก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ใช้แทนเนยธรรมดาได้เลยมันก็จะเป็นเนยที่มีรสชาติ ถ้าสมมติว่าเบคอนทำให้คุณเกิดความลำบากใจเปลี่ยนเป็นไส้กรอกก็ได้นะคะที่มันแบบ friendly ขึ้นมาหน่อยแฮมไก่งวงอะไรอย่างเงี้ยเบคอนไก่งวงก็มีเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่คุณสบายใจกับมันเนาะ เข้าเตาอบไปค่ะ20 นาทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ20 นาทีผ่านไปนะคะเรามาดูกัน อาหารแมนๆเราก็เสิร์ฟอย่างแมนๆ Pull apart bread ค่ะ คุณผู้ชมคะจะขอยกเอาคำของคุณครูอ้อยทิตินาถมาสรุปทุกอย่างในวันนี้ค่ะโลกนี้กว้างใหญ่นะคะมีที่ทางทุกอย่างอย่างเหลือเฟือค่ะขอแค่เราทุกคนนะคะทำตัวให้สอดคล้องกับธรรมะแล้วก็ธรรมชาติไปค่ะต้นไม้ทุกต้นโตได้ฉันใดนะคะเราทุกคนก็มีที่ทางให้เติบโตได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของ #Switch แล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะวันอังคารหน้าเวลา 10:30 น.ทางช่อง 13 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แม่คุณเอ้ยสวยเหลือเกินทำไงดีอะพี่ดูหมองมากปะ
ปลื้มไม่ค่ะเราก็สายเติม
สว่างโซอ่ะมีใครมาบ้านปอยเลยจริงๆ
เราสายเติมอันนี้ไม่ใช่แขกเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่แค่สว่างไม่ใช่แค่
โอเค ปอยจำได้เลยค่ะว่าปอยเติบโตมากับเพื่อนในสมัยมยิ่งมปลายมันจะชัดมาก
ค่ะ
เพื่อนที่เป็นคนที่ตุ้งติ้งค่ะเขาจะแต่งหน้าติดกิฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปอยนี่จะไม่แต่งหน้าเลยจะบำรุงผิวอย่างเดียว
นี่ไง
คือจะเน้นบำรุงผิวอย่างเดียวเงี้ยค่ะ
Hashtag switch.